อ๋อครับ
เฮ้ย
อ๋อเสื้อ ยังไม่ได้ทำเลยครับ ยังไม่มีเวลาไปดูเสื้อเลยครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมเอกดัมซิงครับนี่
ไม่ต้องมาได้
หัวหน้าจร๊ย FC โทรมาครับ
ครับ
ฮะ
ถ้าได้เดี๋ยวผมจะส่งไปให้เป็นคนแรกเลยครับเบอร์หนึ่งเลย
เบาหน่อยก็ได้ เบาหน่อยก็ได้
นั่นเลยครับ เอาแบบ
โอ้
ครับผม ครับผม ครับ เดี๋ยวหาลายดูก่อนครับ หาลายเสื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสื้อปักไงครับ
อะไรรูปหัวหน้าโจรเลยไหม
ครับ ครับครับ
FC ปื้อ FC โทรมาหาพี่
อู้ทั้งวัน
เนี่ย
วันนี้ไม่ต้องเติมเงินหรอกโทรศัพท์นะเติมแต่วันก็พอ
ใช่ไหม
มีแต่คนโทรหา
โทรหาทุกวัน
ทุกวัน
นี่ครับ วันนี้ก็มาเที่ยวหาหัวหน้าจร๊ย
นั่นเจ้ นั่งยืนคุยกับเฒ่าแก่โจกกระเป๋ากดว่างนี้ก็มี
<laughs> นี่ก็ อามที่ใส่ปะ นี่หัวหน้าจร๊ยก็นอนบอกครับ มาเที่ยวหาหัวหน้าจร๊ยนะอาม ไปใส่ วงอาบน้ำ โห บรรยากาศหนาวๆครับ เจือดเจือด
วันนี้แม่น้าโอ๊ตเขาวะ
ฮะ หัวหน้าจร๊ยไม่มีอะไรกินข้าวด้วยนี่ ฝิงไฟ เอาแล้วเจไปไหน โอ้บักอามไปอาบน้ำตัวนั้น นี่ตอนเย็นมาหัวหน้าจร๊ยก็นั่งดูคลิป <laughs> ยิงคลิปโดนที่โดนแกล้งนี่ชอบใจชอบใจเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่คลิป
ไม่ดูปุ๊บเป็นแต่หัวนี่
เป็นตาหัวเนาะ แบบ โอ้โดนแกล้งนะ ส่วนมากจะตุงแล้วเดินเข้าใกล้เนาะมันเนาะ <laughs> แต่ตุงก็จะโดนเยอะกว่าเขา
ลงไปกระโดดไม้อยู่หันละ
<laughs> เดี๋ยววันที่16ผ่ามานั่งเล่นทั้งวันครับ ไปธุระก่อนเดี๋ยวมานั่งเล่น โอ้เจ๊พึ่งผมไปหุงข้าวไว้ลูกพี่ ลูกพี่จะกินข้าวอะไร <laughs> ได้แล้ว
งบมีเนื้ออยู่
ฮะ
นี่ต้องซื้อถังน้ำแข็งนี้ไว้สไป
เนาะเอาติดรถไว้เนาะ
ติดหลังเทเลอร์นะ เวลามีอะไรไปช่วย
ถังแบบนี้มันไม่กี่บาทแล้วไง
ทำกินเองอ่ะ เอาจริงๆ
อันนี้เขาทุกวันนี้เขาซื้อเอาแต่ข้าวมาแต่กับข้าวเขาสั่ง
กับข้าวซื้อข้างนอก
เขาสั่งร้านน้องมิ่งไง ประจำ แบบสามอย่าง สามอย่างสามอย่างมันวันไหนก็ ส้มตำอะไรงี้นะเขาสั่งข้างนอกมาเป็นแบบกับข้าวเฉยๆแต่ข้าวเขาหุงเป็นเต็มหม้อนะมา
กินแต่ตอนเที่ยง
แต่ ตอนเช้าก็กิน
ตอนเช้า
เขาจะทำมาส่งเวลาตอนเช้าก็เอาน้ำมันมาส่งให้กินข้าวก่อน แล้วประมาณ5 โมงเกือบเที่ยงไอแซมก็ไปเอากับข้าว
วุ่นวายเนาะ
แบบว่าเราไม่ต้องไปกินข้างนอกนะเรากินมาถึงปุ๊บเราก็กินด้วยกันกินอยู่ที่บ่อ
กินข้างนอกหมดทีมงานก็
หมดเยอะ
500-600เนาะ
อืม คิดว่าเอาเต็มที่เอาจานละ40 บาทเนาะ ลูกน้องก็ตั้ง7-8 คนเนาะหมดไปเท่าไหร่หนู
ตายไปเลยเลี้ยงคนละร้อยคนละร้อย
อืม
ดีนะถ้าพูดถึงว่าถ้าจ่ายไปเลี้ยงคนละร้อยคนละร้อยก็คือจบอ่ะ
จบเนาะหากินใครกินมันอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> แต่ผมว่ากันอย่างเงี้ยก็ดีก็ซื้อกับข้าวแค่100 กว่าบาท100 กว่าบาทแล้วก็มากินพร้อมกันอย่างเงี้ยเนาะแค่สำคัญว่าแค่หุงข้าวมาเฉย ที่แรกที่แรกแม่แซมก็ทำมาแหละแต่ตอนนี้มันทำทุกวันมันก็เขาก็เหนื่อย
ไม่ไหวโอ้
มันไม่ไหว ก็เลยสั่งแบบร้านน้องมิ่งทีเดียวเลย แบบพกผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยผัดกะเพราก็ต้มอะไรอย่างงี้ เอ้า คือไปนั่งอยู่หน้ารถ มาวะ นี่นั่งอยู่หน้ารถสิ นี่ตอนเย็นก็ต้องก่อไฟครับ
เอานี่ไปอุ่นแล้ว แม่มาเนี่ย
ก็ตอนคืนอากาศหนาวอู้แต่หมอกแรงเดี๋ยวน้องพี่เนาะ
ว้า
อู้หมอกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
เอาอุ่นมันก็บ่อุ่น โคนห่อนสุด
ต้มอะไร
กระดูกอ่อน จมเปรต
เนื่องจากเมื่อวานนี้ไม่ได้มาครับ วันนี้ก็ มาเที่ยว
เหมือนเดิมจวด
เหมือนเดิมจวน วันวาเลนไทน์เนาะ ว่าจะไปหาซื้อมะพร้าวมาให้ลูกพี่ <laughs> แต่ละร้านบอกมะพร้าวขาดตลาดพี่ <laughs> โอ้มะพร้าวขายดีดีโอ้ตาย
ก็กลัว
อามเอ้ย อาม เขาให้อภัยแล้วล่ะเอ้ย เขาให้อภัยแล้ว ดู เขาให้อภัยแล้ว อาบน้ำบ่ ซูมก่อนซูมก่อน หนาวไหม <laughs> ทำไมวะ <laughs> ยังมีการทำใจอีก โอ้นี่อาบมามึงก็จวดมาเลยนี่ อาบน้ำเสร็จมึงก็จวดมาฝิ่งไฟเลย เห็นไหม นี่ครับทีมงานรถหกล้อ นี่แหละ <laughs> แต่วี่แต่วันก็บ่อาบ ล้างรถ วันนี้ก็มันเล่นกับลูกพี่ครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้เราไม่ได้มานะ วันนี้ก็มาเล่นนะไม่รู้ว่าเจ๊พึ่งไปไหน หรือว่าไปหาของมาเซอร์ไพรส์ลูกพี่อ่ะ น่าจะเป็นไปได้นะทุกคน นี่รถอ้อยก็วิ่งผ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุกวัน ตอนกลางคืนก็วิ่งนะเส้นนี้ครับ วิ่งทั้งคืนครับ รถอ้อย มันจะไหม้หูแล้วตัวนี้